เซฟครับเซฟ เซฟจะตำมะแตง โอ้มันใส่แมสปิดอันนั้นนะมันใส่อันนั้นนะที่กระเด็นเข้าแกนตาใส่กันเลย
เนี่ย กระเด็น
ผมก็พี่กระเด็นเข้าตากะ
อืม
เชฟใหญ่ <laughs> เชฟเมืองรถม้าครับ หนุ่มลำปางตามเมีย เออยังมีเมียจ้ะ กำลังจะเป็นบ่าวน้อยอยู่ <laughs> ไอ้หนุ่มลำปาง
ฮะ
ใส่พริกเยอะนะเผ็ดควันออกหูนะเว้ย เตรียมปลาแดกปลาห้า ปลาแดกมันต้องอีสานครับ <laughs> วางมือนะ ห้ามใส่นิ้วลงไป
ไม่ใส่อะ
เพราะมันไม่น่ากิน แดงเกิน ตำมะแตงใส่หมูยอปะปี
แม่นว่ะ
กับแม่นะกะ ลำปาง ตำเข้าไป
กัน ไปห้าก่อน
เอาไปให้ใส่มะรุนก็ได้ลูก
อืม
ใส่มะรุนเอา
ใส่
ใส่ที่หลังแล้วก็ค่อยคน
ใส่ที่ไหนกัน
เอา ใส่เลยกะ
อืม
โอ้ แล้วแต่เซฟตัวอันใด สองช้อนซา ช้อนซายัก <laughs> ช้อนซายัก จะได้ไปออกช่อง 7เนี่ยกะเซฟ
เอาละ
เซฟปะห้า <laughs> เซฟพรเทพ โอ้ตำส้มจังละเลี้ยงเมียกุ้มแล้วครับ ใครสนใจ
เออ
เป็นแฟนกะ
อืมไม่เตี่ย
ตักเอาคนเดียวเด้อ
เออบ่มีเตี่ย
เอา
ไปนี่กัน
ใส่มักแตงเลยบ่ มักแตง ใส่หมดเลยกะ ทอกน้ำมันขวาง น้ำมันนัก
ฮะ
ตำเลยค่อยๆตำ เดี๋ยวจะเข้าลูกกระตา
ใส่บะเขีย
<coughs> เออ
ฮะ
เคี่ยวปลาห้าก็เคี่ยวพริกมันเข้าหูดังเนี่ย
นับเอาแหละ
จามเลย จะแสบปลาหลีละโอ้แสบปลาหลีว่ะปลาหลีป่ะเนี่ย <laughs> แสบเหมือนทางปลาหลีเลยก็กับเนี้ย ป้าหลีเทพตำส้มเองแล้วเด้อ แข่งป้าหลีแล้วเนี่ย
มันจะได้
ใส่หมูยอได้เลยกะ เอาปากตัก
ต้องตักนี่ออกมาก่อนลูก ตักออกมาก่อน
เอาปากตัก โอ้ เจ้านอนบนละ มาใกล้ๆ กันลูก ใกล้นะ
กล่องเดียวพอแล้ว
ตำกำเดียวแล้วเนาะ คลุก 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 แล้วไปก้น ขลัก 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 แซ่บ ลำเลยกำเนี้ย
อันนี้จะได้ลูก เอาใส่
ตึงลำตึงพอดเลยกำนี้
ใส่นี่ก็ใส่โคก
แล้วมันใส่คนเดียวมันก็ เออ แม่มันใส่ แม่ใส่ ใส่ ส้มตำ โอ้ ง่าย ตำน้ำพริกแค่ห้ากำแล้ว คลุก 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 แล้วอะ เมนูเด็ดอยู่ใต้ตี้กุ้งนี่ก้านี่ ใส่กุ้งมะ โอ้ ปลาเทพนี่ น่าจะต้มปูนา โอ้ นี่วันพระต้มบ่ได้ ปูนาก็มีหั้นนะ ต้มปูนาใส่ผมก็ โอ้ ลำขนาด วันนี้วันพระงดทำบาป มากิ๋นกุ้ง เอากุ้งมันต๋ายแล้ว
จิ้มก่อน
จิ้มมันดูแซ่บปะหลีกั๋นนะ เออ มันจางน้ำป๋า ป๋าตั้ง กวัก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  ปอ โน่ น้ำป๋าปุ้งไปตังหน้ามันก็มี
เออ เมื่อกี้เราใส่นี่ยังไง
ไปได้ใส่ในรสอูมามิไง
ใส่อูมามิ
อ๋อ เดี๋ยวผมจะร่วงหมดโห ใส่เยอะไม่ได้ เอาละ คน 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 นี่พ่อจะซิมดูว่ามันแซ่บก่อ
ลองกินป่ะ
จิ้มดู โอ้ จิ้มกุ้งนี่กันนี่ โอ้ กุ้งให้อย่าลำพ่อง มาขนาด ลำนะเฮ้ย ปะ กิ๋นข้าว